เบอร์ยี่สิบเจ็ดเบอร์ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด อ๋อ โหพี่โดมน่าอยู่มาก
ใช่พี่ได้ยินมาว่าแถวเนี้ยเก่าถึงสามร้อยปีเลยนะ
โอ้โห
เฮ้ยพี่ว่าบ้านหลังนี้มันแปลกๆนะเนี่ยดูไม่เหมือนหลังอื่น
งั้นเข้าไปดูกันเถอะเร็ว
โหน้องเวียนรูปเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ค่ะพี่โดมน่าสนใจมากมันไม่เหมือนบ้านหลังอื่นเลยอ่ะ
อืม ใช่ใช่ เขาจัดแสดงอะไรสักอย่างแน่
นี่ไงพี่เขาอยู่นี่ไปถามพี่กันหน่อยค่ะ
อ่า
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่คะที่นี่คือที่ไหนอะคะ
คือบ้านเรียนรู้ชุมชน หกสิบเก้าค่ะ
อ๋อ
ยินดีต้อนรับค่ะ
แล้วรูปภาพพวกนี้คือ
ภาพประกวดวิถีชีวิตกับภูมิทัศน์ค่ะ
โอ้ก็คือเป็นวิถีชีวิตย่านนี้หมดเลยใช่ไหมครับอืม
ค่ะใช่ค่ะ
งั้นหนูขอให้พี่แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พี่ชื่อยุพากอวัฒนาค่ะเป็นอาสาสมัครชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์นะคะ
นะพี่ อืมพี่ยุพานะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ต้องรบกวนพี่เป็นไกด์พาเดินเที่ยวหน่อยนะครับ
ได้ไหมคะ
บ้านของ เรียนรู้ หกสิบเก้า ที่เป็นบ้านของคุณป้าบุญพิงค์นะคะ คุณป้าบุญพิงค์ให้
อืม
อืม
ชุมชนใช้เป็น
ค่ะ
ที่ศูนย์รวมประวัติศาสตร์และข้อมูลเกี่ยวกับชุมชน
อืมให้นักท่องเที่ยวมาศึกษาใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้ยินมาว่าชุมชนที่นี่เก่าแก่ถึงสามร้อยปีเลยนะครับผม
ค่ะใช่ แล้วก็เป็นย่านการค้าเมื่อร้อยกว่าปีด้วย
อ๋อ อ๋อ
โอ
อ่า
คือเป็น้ย่านเศรษฐกิจเลย
ค่ะ
อืม
ทั้งทั้งศูนย์การการคมนาคม
อ๋อ
ส่วนราชการ
ค่ะ
แล้วก็เศรษฐกิจ
อ๋อ
อืม
ด้วย
แปลว่าเมื่อก่อนแถวเนี้ยรุ่งเรืองมากๆเลยใช่ไหมครับอืม
ค่ะ เป็นถนนเส้นแรกของเมืองจันทบุรี
โอ้ย
ค่ะ
อืม
เก่ามาก
เก่าจริงๆ
ค่ะเก่ามาก
เท่าที่ผมเดินผ่านมานะครับยังเห็นบ้านแถวเนี้ยยังแบบคงรูปความโบราณไว้อยู่เลยครับอย่างเช่นบ้านหลังนี้ก็ยังเห็นแบบมีปูนร่อนตาม
ค่ะ
อืม
กำแพงครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือ
อันนี้เขาเรียกว่าปูนหมักปูนตำ
ปูนหมักปูนตำใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นแบบโบราณนะคะ
อ๋อ
มีทั้งใช้เปลือกหอย แล้วก็ใช้น้ำอ้อยในการ
โอ
น้ำ
เชื่อม
้
อ้อย
น้ำอ้อยที่เรากินกันเนี่ยครับ
ค่ะค่ะ
เอามาทำปูนได้ด้วยเหรอะคะ
ค่ะ มาผสมกับเอ่อเปลือกหอยอะค่ะ
อืมนี่ก็คือแบบภูมิปัญญา
ค่ะเป็นภูมิปัญญา
พื้นบ้านจริง
ค่ะแล้วก็ฉาบผนัง
แต่หนามาก
เอามาฉาบผนัง
แต่ที่เห็นนี่หนามากเลยนะคะแข็งแรง
ใช้อิฐหนา สามสิบ เซนไม่มีเสาโครงสร้างก็
ๆโอ
โอ้
ใช้คานรับน้ำหนัก
้
อืม ก็อยู่แข็งแรง
อืม อื
ค่ะ
อื
ด้วยผนัง
แล้วนอกจากกำแพงบ้านเนี่ยมีจุดไหนน่าสนใจบ้างครับ
ก็อันนี้เป็นนิทรรศการของชุมชนก็คือภาพประกวด
ค่ะ
ถ่ายภาพวิถีชีวิตกับภูมิทัศน์นะ
อ่า
อ๋อ
คะ ก็ถ่ายทอด
ถ่ายทอดวิถีชีวิตใช่ไหม
บรรยากาศ
ค่ะ
ครับ
ในชุมชนทั้งหมดแต่ละวันสองฤดูค่ะก็จะเป็นฤดูร้อนกับฤดูฝน
ค่ะ
ที่ที่เราจัดประกวดถ่ายภาพแสงที่ตกกระทบกับภูมิทัศน์เนี่ยก็จะต่างกัน
อ่า
อย่างที่เห็นก็จะมีบ้านที่เป็นไม้บ้านที่เป็น
ค่ะ
ค่ะ
ปูนฉาบอย่างที่
ค่ะ
พี่บอกนะครับโอ้โหเก่า
ค่ะ
แต่
มากจริง
ในมุมเดียวกันก็แสงก็ต่างกัน
รูปนี้น่าสนใจมาก
อืมแล้วมีที่ไหนอีกไหมครับจุดสนใจในบ้าน
อันนี้จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับจันทบุรี
ค่ะ
ซึ่งเราก็เป็นศูนย์การเรียนรู้เราก็จะรวบรวมข้อมูลทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับจันทบุรีไว้ให้
อ๋อ
นักท่องเที่ยวได้อ่านได้เป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับจันทบุรี
ก็คือประวัติของจังหวัดนั่นเอง
ค่ะ ถ้าภาพถัดไปก็จะเป็น
อ่า
บรรยากาศจริงๆของเราคือสมัยก่อนเราหน้าตาแบบนี้กว่าเราจะมาเป็นตรงนี้เราก็ผ่านการเวลาของการที่เราเป็นตรงนี้มาก่อน
อืมนี่
อันนี้คือรูปภาพที่ถ่ายไว้ในจริงๆใน
จริงในชุมชน
ร้อยปีที่แล้ว
ค่ะอันนี้เป็นภาพของคนในชุมชนใช่ค่ะเป็นขาวดำ
ภาพยังเป็นขาวดำอยู่เลยอ่ะ ยังเป็นขาวดำอยู่เลยอ่ะ
ยอด
ค่ะ
เราก็จะได้เห็นการแต่งกายของคนในอดีตด้วย
ใช่
อืม
นี่เลย
นะครับ
อย่างอย่างเช่นคนนั่งตรงนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านเราที่เรารู้จัก
อ๋อนี่ครับ
อ่าเขาเรียกป้าศรี
อ๋อ
ทุกวันนี้
อ่า
ตอนนี้
ก็ยังมีชีวิตอยู่
เขาเขาเสียชีวิตไปแล้ว
เสียแล้วโอ้โห
อ๋อคงเสียแหละค่ะตอนนี้
อ่าแต่แต่คนในรุ่นเรารู้จักกัน
เด็กเด็กคนนี้ก็โตแต่งงานไปแล้วนะฮะ
อ๋อคงแก่
คาดว่า
อ่าอันนี้อันนี้ก็เป็นอากงแล้ว
หรือเปล่า
โอ้โห
อุ้ย
อ่าก็ยังอยู่ในชุมชนค่ะ
ว้า
นี่ว่าไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
ย
ห้าสิบหกน่าจะเจ็ดสิบปีนะ
อันนี้หกสิบกว่าปีแล้วค่ะคนนี้
อ๋อ
เก่าแก่มากครับ
แล้วก็แสดงถึง ลำน้ำจันทบุรีเนี่ยมันจะมีเรือเรือที่เข้ามาเพื่อ
อ๋อตรงนี้ก็คือท่าเรือใช่ไหมครับ
อ่า ถ้าท่าเรือคือในชุมชนเราอยู่ริมแม่น้ำเราก็จะมีท่าน้ำของแต่ละบ้าน
อืม
แล้วก็จะมีเรือเพื่อมาเอาสินค้า
อ๋อ
ค่ะ
สินค้าที่ทางจันทบุรีเนี่ยเอาออกไปขายนี่ไม่ใช่ขายแค่กรุงเทพไปถึงต่างประเทศด้วย
ไปต่างประเทศเลยโอ้โห
ค่ะเพราะว่าเรามีการรับซื้อ ทั้งพริกไทยของป่าแล้วไปขายที่ต่างประเทศด้วยและในประเทศด้วย
อืม แต่ว่าแถวนี้เมื่อก่อนเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมากๆ
อ๋อ เรื่องการ
ใช่
เลยใช่ไหม
ค้าขายใช่ไหมคะ
เป็นย่านการค้าค่ะ
อืม
ภาพต่อไป
อันนี้ก็จะเป็นภาพอดีต
ค่ะ
ที่เก่ากว่าอีก
โอ้
เนี่ย คือถนนเส้นนี้สมัยก่อนหลังคามุงจาก
นี่ดูจากการแต่งกายนี่ผมรู้เลยว่าเก่ามาก
อันนี้ อันนี้คือถนนเส้นนี้เหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะอันนี้ตรวจราชการเขามาตรวจราชการ
อ๋อ อันนี้กี่ปีอะคะราวๆอ๋อ
ก็ร้อยกว่าปีอะค่ะ ที่เขามาตรวจราชการ อันนั้นอันนั้นสงครามโลก
โอ้ชอบคุณป๊อป
ค่ะสงครามโลกภาพที่เห็นนี่ก็คือว่า พอเสร็จสงครามโลกแล้วเนี่ยเราไม่ต้องเสียค่าปฏิกรรมสงครามเพราะเรามีกระบวนการเสรีไทยทำให้เราชนะสงคราม
ค่ะ อ่
อ๋อ
เขาก็จะเขียนว่าประเทศไทยจงเจริญ
า
เราไม่ได้ตกเป็นเมืองขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่เราไม่ต้องไม่ต้องเสียค่าปฏิกรรมสงครามคนที่อยู่นี่แปดสิบกว่านี่ยังอยู่ในสมัย
คือผ้า
ฮะ
สงครามโลกเขาบอกว่าป้ายที่ขึงเนี่ย ฮะทำด้วยผ้า
โอ้โห
อ่า
เรียกได้ว่ามาที่นี่ก็ได้รู้ประวัติศาสตร์ของเมืองจันทบูรณ์ด้วย
ค่ะ ค่ะเพราะเรายังมีคนที่
อืม
อยู่ในเหตุการณ์
ตอนนี้เหรอคะยังอยู่
อืม
อยู่เขาเห็นผ้านี้
โอ้
ก็คือยังมีบางคนยังมี
ย
ใช่ยังมีชีวิตอยู่
ชีวิตอยู่ก็มาบอกเล่าเรื่องราวให้กับคนรุ่นหลังนะครับ
ใช่ เราก็เป็นคนรับ
รับมา
สืบทอดเรื่องราว
ใช่
ค่ะ
เราก็ส่งต่อให้รุ่นต่อไป
อืม
ค่ะ
ผมสนใจห้องนี้มากๆเลยครับพี่ยุพามีจักรยานด้วยอะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ห้องนี้คืออะไรอะคะพี่ยุพา
ก็บอกถึงวัฒนธรรมการแต่งกายนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
ทางด้านนี้เลยใช่ไหม
ถ้า
ค่ะ
คะ
ให้เดาเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากเมืองจีนใช่ไหมครับ
เออ ใช่ไหมคะ
ค่ะลองทายดูสิชุดอะไร
นี่ชุดจีน อันนี้ชุดอะไรอ่ะเหมือนเกาหลีเลยเนาะ
เวียดนามเหรอ
เวียดนาม
อืมเขาเรียกอ่าวใหญ่ค่ะ
ด้าน อ้าวใหญ่
อ๋อเอา
อ่า
อ๋อ
หยาย
อันนี้เขาเรียกว่ากี่เพ้า
ขีดเผา
อ๋อ
อ่าอันนี้เรียกอ่าวใหญ่
หยิบเผา
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นชุดให้นักท่องเที่ยวลองใส่ถ่ายรูปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมแล้วจักรยานข้างหลังเนี่ยครับ
อันนี้ก็ ค่ะ จักรยานก็คือเพื่อนบ้านบริจาค
โอ้นี่ก็คือสมัยยุคสงครามโลก
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้คือไม่มีการดัดแปลงอะไรทั้ง
โห
ไม่ดัดแปลงค่ะเป็นของเดิมๆ
สิ้น ห้ามนั่งค่ะ แต่หนูเห็นทางด้านนั้นชุมชนบนแผ่นแผ่นฟิล์มนี่คือ
ก็มีกองถ่ายมาถ่าย
อ๋อ
หนังถ่ายละครนะคะ
ค่ะก็คือมาถ่ายที่นี่กันเยอะเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เราได้เห็นกันชัดๆแล้วนะครับ
อ่านี่เลย
ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะที่แบบหนา
ปูนปูนหมักปูนตำ
อ่าอันนี้ของจริง
ซึ่งมันก็จะร่อนมาเองตามอายุใช่ไหมฮะ
ถ้ามันอยู่นานๆมันก็จะร่อนออกมาเป็นผงๆ
<laughs> ค่ะ
ที่เรามาทำขึ้นมาใหม่นี่ก็เพราะว่ามันร่อนเป็นผงๆแล้วมันเลอะ
อืม อ๋อ
อ่ะเราก็เลยร่อนลอกออก
อ่าฮะ
เคาะออกนะฮะแล้วก็ทำขึ้นมาใหม่
อ๋อครับผมว่าเราไปดูที่ต่อไปกันเลยดีกว่า